สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนครม.อนุมัติ 54,600 ล้านเติมเงิน 4 โครงการรัฐเพิ่มวงเงินบัตรคนจนยิ่งใช้ยิ่งได้วันที่ 19 ตุลาคมที่ทำเนียบรัฐบาลนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงว่าครม.มีมติเห็นชอบวงเงิน 54,600 ล้านบาทประกอบด้วย 1 โครงการเพิ่มกำลังสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ 3 คนละ 200 บาทระยะเวลา 2 เดือนหรือเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม 64 วงเงิน 8,122 ล้านบาท 2 โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ต้องการความช่วยเหลือพิเศษเช่นผู้ป่วยติดเตียงผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนโดยเพิ่มวงเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนละ 300 บาทระยะเวลา 2 เดือนวงเงิน 1,384 ล้านบาท 3 โครงการคนละครึ่งระยะที่ 3 เพิ่มเติมอีกคนละ 1,500 บาทระยะเวลา 2 เดือนวงเงิน 42,000 ล้านบาท 4 โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้เป็นการเพิ่มวงเงินจาก 7,000 บาทเป็น 10,000 บาทวงเงิน 3,000 ล้านบาทขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ